one two three four ยศเงินทองไม่แคร์ว่าใครจะมั่งจะมี ก็จะรบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยดูโฆษณาเพื่อนสนับสนุนช่องเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับมีอีกช่องทางหนึ่งก็คือการโดเน a นะครับผมจะแปะรูปไว้นะครับแล้วก็จะมีลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับเพื่อนๆที่อยากช่วยสนับสนุนให้ช่องที่อยู่ด้วยกันแบรนด์นันก็ไปสนับสนุนได้นะครับแต่แค่ดูโฆษณาผมก็ขอบพระคุณมากๆแล้วนะครับขอบพระคุณนะครับ